สวัสดีครับ วันนี้คงเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะมาชวนคุย ชวนคิด แล้วก็ชวนทำ ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเราฝันมาตลอด คือเราอยากเห็น healthcare system ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง ผมใช้คำว่า Better HealthCare System วันนี้เรามาคุยกันว่าทำอย่างไรจะทำให้ความฝันของเรานั้นเป็นจริง คือเรามีระบบบริการสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เอ่อผมชวนคุยก่อนนะครับ สุขภาพของแต่ละคนเนี่ย มันสามารถดีขึ้นได้ แต่ถ้าแต่ละคนมีสุขภาพที่ดีขึ้น สิ่งที่ส่งผลต่อมาคือว่ามันจะทำให้ระบบบริการสุขภาพการดูแลสุขภาพดีขึ้นไปด้วย ในทางกลับกันเลย ระบบบริการสุขภาพที่ดีขึ้นก็จะส่งผลทำให้สุขภาพแต่ละคนดีขึ้น อธิบายได้อย่างไร ผมอยากจะภาคทฤษฎีนะครับ อยากจะชวนเข้าไปดูทฤษฎีอันหนึ่งที่เราเรียกว่าสามเหลี่ยมเหล็ก แห่งระบบบริการสุขภาพ ระบบบริการสุขภาพทั้งหลายในโลกใบนี้เนี่ย มันจะมีปัจจัยสำคัญอยู่สามอย่าง อันที่หนึ่ง คือการเข้าถึงของประชากรในประเทศนั้นๆ อันที่สองเรื่องคุณภาพ อันที่สามคือค่าใช้จ่าย เขาบอกว่าระบบบริการสุขภาพที่ดีเนี่ย ประชากรจะเข้าถึงได้มาก และการให้บริการสุขภาพนั้นมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับ ภายใต้ค่าใช้จ่ายที่เหมาะสม ทีนี้เราย้อนกลับมานึกภาพ ถ้าคนแต่ละคนมีสุขภาพที่ดี ค่าใช้จ่ายระบบบริการสุขภาพจะน้อยลง เพราะเมื่อมีสุขภาพดีไม่เจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อระบบสุขภาพการดูแลสุขภาพ ค่าใช้จ่ายน้อยลงเพราะแต่ละคนมีคุณภาพดีขึ้น สิ่งที่จะให้กับคนไข้เจ็บป่วย ก็จะมีคุณภาพที่ดีขึ้น เพราะมีเงินอยู่ในระบบได้ดีขึ้นทั้งสามเหลี่ยมนี้มีความสัมพันธ์กัน ผมอยากเริ่มต้นในวันนี้ว่า ระบบบริการสุขภาพที่เราฝันอยากให้มันดีขึ้นมันต้องเริ่มต้นที่แต่ละบุคคลทำอย่างไรให้แต่ละคนมีสุขภาพที่ดีขึ้น เรากำลังมาชวนคุย อะไรที่ดูเหมือนยาก แต่ผมจะทำให้ทุกคนเข้าใจได้ง่าย เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถ้าว่าไปแล้ว พวกเราทุกคนที่ได้มีโอกาสฟังการบรรยายในวันนี้นะครับว่าเราทุกคน ตอนที่เราเกิดมาใหม่ๆ เราเป็นแบบนี้แหละ เราได้แต่นอน แล้วต่อมาเราก็เริ่มนั่ง ทำไมเราอยากนั่ง เพราะเราเห็นคนที่อยู่ข้างหน้าเรา คนคนนั้นจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือใครก็แล้วแต่ เขาไม่ได้อยู่อย่างที่เราเป็นตลอดเวลา คือนอนตลอดเวลา เขานั่ง เราก็อยากนั่ง พอเรานั่ง เอ๊ะ เราเห็นคนที่อยู่ข้างหน้าเรา เขายืน เราก็อยากยืน เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจากนั่งเป็นยืนต้องทำอย่างไร แต่เราก็อยากยืน แล้วเราก็ยืน เราเห็นคนข้างหน้าเคลื่อนจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้ เรามารู้ทีหลังเขาเรียกว่าเดิน เราก็ไม่รู้หรอกแต่เราเห็นอย่างเดียวเขาเดินเขาเคลื่อนจากจุดหนึ่งเราก็อยากเคลื่อนจากจุดหนึ่งได้เราก็เริ่มที่จะเดิน และพอเคลื่อนได้เราก็อยากเร็วขึ้นเราไม่รู้หรอกว่าเรียกว่าวิ่งสุดท้ายเราก็วิ่ง แต่ทั้งหมดเนี่ยลองนึกภาพดูนะครับ กว่าเราจากนอนจนเป็นวิ่งเนี่ย เราล้มมาแล้วกี่ครั้ง เราร้องไห้มาแล้วกี่ครั้ง แต่ทุกครั้งที่เราล้มเราเจ็บเราร้องไห้เนี่ยเรากลับมาสู้ต่อ เรากลับมาเรียนรู้ต่อทำอย่างเราถึงนั่งแล้วไม่ล้ม ทำยังไงถึงจะยืนแล้วไม่ล้ม ทำไงจะเดินแล้วไม่ล้ม ทำไงจะวิ่งแล้วไม่ล้ม ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นสัญชาตญาณของการมีชีวิตของทุกๆคน และทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากกระบวนการหนึ่งที่ ตอนเราเด็กๆผมเชื่อว่าเราสงสัยนะว่าเอ๊ะ จากนอนเป็นนั่งจากนั่งเป็นยืนจากยืนเป็นเดินจากเดินเป็นวิ่งเนี่ยมันทำอย่างไรผมคิดว่าตอนเด็กๆก็คงมีเครื่องหมายคำถามต่างๆเหล่านี้เพียงแต่ตอนนั้นเด็กๆเราคงไม่เข้าไป Google ไปหาคำตอบเราคงคุยกับใครไม่รู้เรื่องแต่เราเรียนรู้ด้วยตัวเราเอง เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะคำว่า learning เพราะคำว่า learning และไอ้คำว่า learning นี่แหละ ที่สุดท้ายนำไปสู่ solution ผมเอาผมจะเริ่มเอาคำบางคำเข้ามาแต่เพื่อต้องการจะกลับไปให้ดูว่ามันเป็นสัญชาตญาณของการมีชีวิตนะ เรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหา และการจะเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหานั้นมันมีปัจจัยตัวหนึ่งทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นปัจจัยนั้นเราเรียกว่า growth mindset ผมขออนุญาตยังไม่พูดถึงนิยามอะไรของ growth mindset ในเวลานี้แต่จะชวนคุยจนผมเชื่อว่าสุดท้ายพอเราเข้าใจทั้งหมดเราจะเข้าใจนิยามคำว่า growth mindset และจะเข้าใจเลยว่ามันมีพลังมากน้อยแค่ไหน ทีนี้ พอแต่ละคนมี learning นำไปสู่การแก้ปัญหาง่ายๆจากนอนจนเป็นวิ่งได้เนี่ยเมื่อเราลุกขึ้นวิ่งได้สุขภาพเราดีขึ้น เราเคลื่อนไหวได้เราทำสิ่งต่างเหล่านี้ได้ทั้งหมดก็เริ่มกลับมาส่งผลให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่า individual health คือสุขภาพรายบุคคล เอานะครับผมกำลังจะเชื่อมโยง Better Health กับคำว่า Better HealthCare System อธิบายมาตั้งพักหนึ่งแล้วเพื่อต้องการจะบอกว่า Better Health มันต้องอาศัย growth mindset รายบุคคลทุกคนต้องมี growth mindset แต่ถ้าจะทำให้ระบบบริการสุขภาพ better เราจำเป็นต้องมี growth mindset แต่เป็นกลุ่มบุคคลละ ไม่ใช่แต่ละคนอย่างเดียว แต่ละคนที่จะต้องมี growth mindset เพื่อแก้ปัญหาตัวเองแต่ขณะเดียวกันต้องมี growth mindset ที่จะแก้ปัญหาของระบบ มันถึงจะมี Better HealthCare System อ่ะนะครับเรามาดูกันต่อ สไลด์เนี้ยคงเป็นสไลด์ที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยเห็นเพราะผมพูดในหลากหลายที่ว่าในเวลาเนี้ย คนในโลกใบนี้เราเจอพายุเจ็ดลูกเนี่ยโหมกระหน่ำ และมันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเรามี globalization ซึ่งเราเคยมองแต่ภาพดีของมันคือเราเดินทางระหว่างประเทศง่ายขึ้น แต่พอคนเดินทางระหว่างประเทศง่ายขึ้นมีไวรัสติดตัวก็เท่ากับเอาไวรัสนั้นไปแพร่กระจายได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกัน และตรงนี้ก็คงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่า ยี่สิบ ปีของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เราผ่านมาแล้ว ยี่สิบสาม ปีนะครับ เรามีสภาวะที่เราเรียกว่าการแพร่ระบาดทั่วโลกหรือ pandemic เนี่ย เท่ากับศตวรรษที่ ยี่สิบ ทั้งศตวรรษไปเรียบร้อยแล้ว แค่ ยี่สิบ ปีแรกนี้เอง เรามี pandemic มาแล้ว ห้า ครั้ง สองพันสอง เรามีซาร์ สองพันเก้า เรามีไข้หวัดหมู สองพันสิบสอง เรามีเมอร์ส สองพันสิบห้า เรามีซิก้าไวรัส แล้วก็ สองพันสิบเก้า เรามีโคโรนาไวรัส เอาละพายุลูกนี้มันคงจะแรงขึ้นเรื่อยๆ เรามี digitalization ดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามา สองระบบที่ดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามาอย่างมากมายคือการศึกษากับระบบสุขภาพ จะเห็นว่าตอนนี้เรามีดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามาในระบบสุขภาพมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้ถ้าใช้ถูก ใช้เหมาะ มันจะทำให้เกิด Better HealthCare System แต่ถ้าใช้ไม่ถูกไม่เหมาะมาจะมีผลกระทบเชิงลบ คำว่า disintermediation คือตัวการต่างๆหายไป นะเดี๋ยวนี้เราใช้ credit card น้อยลงเพราะเราใช้มือถือในการสแกนจ่ายจ่ายเงินเราใช้ธนบัตรน้อยลงฉะนั้นปัญหาเรื่องธนบัตรปลอมมันก็น้อยลงแต่ขณะเดียวกันระบบบริการสุขภาพซึ่งแต่เดิมผู้เจ็บป่วยกับแพทย์จะเจอกันได้ต้องผ่านตัวกลางหนึ่งคือโรงพยาบาลตอนนี้ระบบนี้กำลังจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เรามีในเรื่องของเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายโดยเฉพาะ เอ ไอ กับ Machine Learning เรามีเรื่อง global warming ที่ทำให้เกิด climate change ที่สำคัญคือสัตว์ก็จะย้ายถิ่นฐานพอมีภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นคือการกระจายของไวรัสก็ง่ายขึ้นด้วย เรามีเรื่องของ geopolitics ตะวันตกตะวันออกทะเลาะกัน มีสงครามเกิดขึ้นปัญหาสุขภาพก็ตามมาและสุดท้าย socio demographic changes เรามีผู้สูงวัยมากขึ้นเราเข้าอยู่ในเมืองใหญ่ๆมากขึ้นสภาพโรคภัยไข้เจ็บก็เปลี่ยนแปลงไป สิ่งเหล่านี้เป็นฐานของการวางระบบการบริการสุขภาพ ระบบบริการสุขภาพมีอยู่หกมีอยู่หกขั้นตอน เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็มีอยู่หกขั้นตอนนี้แหละเริ่มด้วยส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค รักษาโรค ฟื้นฟูสภาพ รักษาแบบประคับประคอง และช่วงสุดท้ายของชีวิต แต่ผมอยากให้ดูนะครับ มันเริ่มต้นด้วย Health Promotion มันเริ่มต้นด้วยระบบสุขภาพที่เริ่มต้นด้วย แต่ละคนต้องส่งเสริมสุขภาพของตัวเอง ท่านสามารถส่งเสริมสุขภาพของตัวเอง โดยการพัฒนาองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพเรา รู้ว่าเมื่อไหร่เราควรจะทานอาหารอย่างไร เมื่อไหร่เราควรจะทานยา เมื่อไหร่ไม่ควรทานยา อาหารประเภทไหนที่เราไม่ควรทาน เครื่องดื่มประเภทไหนเราไม่ควรดื่ม ถ้าเมื่อไหร่เรามี health literacy ดีขึ้น health literacy ดีขึ้น ก่อนหน้านี้ถ้าเราบอกว่า เอ้ย การดูแลสุขภาพ ความรู้เหล่านี้เป็นเรื่องของหมอ เรื่องของ นักวิชาการต่างๆมาบอกเรา เพราะฉะนั้นเราอยู่เฉยๆรอเขามาบอก ถ้าคิดแบบนั้น คือเรามี fixed mindset คือฉันจะไม่ทำอะไรเลย จะรอให้คนอื่นมาแก้ อันนี้น่ากลัวแหละ เพราะบ่อยครั้งไม่ทัน ท่านต้องดูแลสุขภาพตัวเอง แต่นี้ขณะเดียวกันเรื่องบางเรื่อง ท่านอาจจะไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ เพราะมันลึกซึ้ง จำเป็นต้องมีนักวิชาการมีแพทย์มาบอก ก็ต้องอาศัย telehealth tele education ซึ่งตรงนี้ นักเทคนิค นักคอมพิวเตอร์ที่เก่งสื่อเหล่านี้ก็ต้องบอกว่า เออ มันแทนที่จะคิดว่ามันยาก ที่ทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงองค์ความรู้ต่างๆ ต้องไม่คิดแบบนั้น ต้องคิดบอกว่า ฉันจะทำยังไง จะทำให้ประชาชนเข้าถึงองค์ความรู้เหล่านั้น ก็ค้นหาวิธีสุดท้าย telehealth ก็เกิดขึ้น ทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวอย่าง คู่ขนานกันไป หากคนไข้แต่ละคนไม่รู้เรื่องอะไร ยังไม่มีคนมาอธิบาย แต่ฉันจะขวนขวายหาความรู้เองนะ ฉันเข้าไปในสิ่งที่เรียกว่า เอ ไอ ซึ่งเดี๋ยวนี้เราสามารถทำได้ เราก็หาคำตอบต่างๆ แต่ละคนเห็นคำตอบของปัญหาที่ตัวเองประสบ พยายามหาคำตอบ เรื่องบางเรื่องแต่ละคนทำไม่ได้ คนอื่นที่เกี่ยวข้องระบบบริการสุขภาพจะวิ่งมาช่วยทำให้เกิดขึ้น ทุกคนมุ่งที่จะแก้ปัญหาในเกี่ยวข้องกับ expertise หรือความชำนาญของตัวเอง การป้องกันโรคก็เช่นเดียวกัน ทุกคนเรียนรู้ว่าโรคมันเกิดจากอะไร มี health literacy ละ ฉันจะป้องกันตัวฉันเองอย่างไร ขณะเดียวกัน ถ้าเทคโนโลยีบางอย่างมันช่วย เช่น ถ้าเรารู้ว่าเรามีความผิดทางพันธุกรรมอะไร เราเสี่ยงกับโรคอะไร คนเหล่านี้นักวิทยาศาสตร์ที่ผลิตเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์ที่ผลิตวัคซีนต่างๆเหล่านี้ เขาก็ต้องมี growth mindset ไม่ใช่ fixed mindset ไอ้เรื่องที่ไม่เคยมีในโลกใบนี้ แต่มันก่อให้เกิดปัญหา ก็ต้องหาทางแก้ปัญหา แล้วสุดท้ายเมื่อเขาแก้ปัญหาได้ก็สุดท้ายก็กลับมาแต่ละคนก็มีสุขภาพดีขึ้นระบบก็ไปต่อได้ เช่นเดียวกันกับการรักษาโรคปัจจุบันเราจะพบเลยว่าเรามีวิธีการรักษาอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเทคโนโลยีต่างๆมันเกิดขึ้นเนื่องจากคนไม่หยุดที่จะคิดคนไม่ยอมแพ้กับปัญหาและทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรไม่ว่าจะเป็นหมอไม่ว่าจะเป็นเภสัชกรไม่ว่าจะเป็นพยาบาลทุกคนร่วมกันหาทางที่จะแก้ปัญหาสุดท้ายปัญหาก็ดีขึ้น รวมไปถึง telerehab เราคงนึกภาพนะครับว่าเรามีคนที่เป็นอัมพฤกษ์กว่าจะไปโรงพยาบาลได้ลำบากแค่ไหน ถึงแม้ไปทำการฟื้นฟูสภาพที่โรงพยาบาลแต่เดินทางยากถ้ายังเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยถ้าทุกคนคิดแค่นี้ว่าการฟื้นฟูสภาพต้องเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลคนเหล่านี้ก็ทุกข์ทรมานไปเรื่อยๆทุกครั้งที่ต้องเดินทางจากบ้านไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปทุกวัน ค่าใช้จ่ายยังไงแต่ตอนนี้เทคโนโลยีมันไม่หยุดแล้วมันไปถึงจุดที่ว่าท่านสามารถฟื้นฟูสภาพตัวเองได้ที่บ้านเพราะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเก่งเรื่องเหล่านี้แล้วเขาหาทางแก้ปัญหาแล้วสุดท้ายท่านก็ใช้ solution หรือวิธีแก้ปัญหาของเขาปัจจุบันคนที่เป็นอัมพฤกษ์สามารถฟื้นฟูสภาพตัวเองที่บ้าน อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเช่นเดียวกันการรักษาประคับประคองหรือแม้กระทั่งการรักษาระยะสุดท้ายของชีวิต ทีนี้ ผมจะนำมาสู่ว่า Better Healthcare ในอนาคต คนแต่ละคน มีอุปกรณ์บางอย่างที่มีคนช่วยคิดให้ท่านแล้วก็ท่านใช้แต่แต่ละคนนอกจากท่านใช้แล้วท่านต้องเรียนรู้ก็โดยอาศัยเทคโนโลยีคือ Telehealth เรียนรู้รู้จักพัฒนาตัวเองขณะเดียวกันรู้ควรทานอะไรไม่ควรทานอะไรและข้อมูลที่ทาน สิ่งที่เราดื่มเป็นข้อมูลส่งผ่านไปถึงแพทย์ที่ดูแลเราที่อยู่ห่างไกลออกไปแพทย์ก็สามารถเห็นข้อมูลต่างๆเหล่านั้นขณะเดียวกันแพทย์ต่างๆเหล่านั้นก็สามารถส่งข้อมูลกลับมาสื่อสารกับเราได้ ทั้งหมดนี้มันจะไม่จำเป็นต้องผ่านไปโรงพยาบาลเลยนะ งั้นจะเห็นว่าการส่งเสริมสุขภาพต่อไปนี้ท่านทำด้วยตัวเองแล้วแต่มีผู้ช่วยเยอะมากเพราะทุกคนมี growth mindset ที่จะช่วยกันแก้ปัญหาและทั้งหมดเนี่ยผมไม่ลงรายละเอียดแต่ทั้งหมดเนี่ยจะนำไปสู่ healthcare system ในอนาคตที่ผมใช้คำว่า better healthcare system เพราะมันจะกลายเป็น high tech and high touch digital healthcare High tech คือเทคโนโลยีสูง High touch คือยังสัมผัสได้ ยังเข้าถึงได้ยังเข้าถึงจิตใจความทุกข์ทรมานได้โดยอาศัยดิจิทัลเทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าต้องอาศัยคนหลากหลายประเภทแต่ทุกคนมี growth mindset จะช่วยกันแก้ปัญหาระบบบริการสุขภาพ ผมกลับมาตรงเนี้ยทั้งหมดที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้เพื่อกลับมานิยาม ผมคิดว่าจากนี้เป็นต้นไป ในการประชุมครั้งนี้ในการสัมมนาครั้งนี้ทุกคนจะเข้าใจนิยามความหมายคำว่า growth mindset ระหว่างที่เห็นตัวหนังสือเหล่านี้ทุกคนย้อนกลับไปตอนเราเด็กๆนะครับ แนวคิดเรื่อง growth mindset เชื่อว่าความสามารถต่างๆของคนไม่ได้มีมาแต่เกิด แต่เกิดจากการพัฒนาการเรียนรู้ ความพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจ นึกไปเลยตอนที่เรานอนเรานั่งเรายืนเราเดินเราวิ่ง สัมพันธ์กับทัศนคติของบุคคลต่อปัญหา ถ้าเราเจ็บแล้วเราไม่ทำอะไรต่อเราก็ได้แค่นั้นแต่พอเราเจ็บ เราจะแก้แล้วพอเราเดินได้เราไม่เจ็บเราพัฒนาต่อเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับทัศนคติของคนต่อปัญหาทัศนคติกับความล้มเหลวแปลงมาเป็นบทเรียนทำยังไงไม่ล้มเหลวอีก Growth Mindset มันจะทำให้เราชอบเรื่องท้าทาย เรานั่งได้ เรายืนได้เราเดินได้เราวิ่งได้เราอยากวิ่งเร็วขึ้น สุดท้ายคนบางคนก็กลายเป็นนักวิ่งได้ระดับที่หนึ่งของโลกเพราะเขามองเรื่องนี้เป็นเรื่องท้าทาย เมื่อล้มเหลวแทนที่จะจมปลักกับความล้มเหลวหาทางที่จะพัฒนาสนุกที่จะเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆเพื่อเอาชนะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และเรื่องหลายเรื่อง เราไม่มีความรู้ในเวลานี้ลองคิดนอกกรอบดูไปหา solution ใหม่ๆหาเรื่องใหม่ๆดูหาทางแก้ปัญหา คนคนที่มี growth mindset เนี่ยจะพบว่าเมื่อไหร่คนอื่นเก่งกว่าเราเราไม่อิจฉาเขา นึกภาพตอนเราเด็กๆเราเห็นพี่นั่งได้เราคงไม่อิจฉาพี่ แต่เราอยากนั่งได้เหมือนเขา เราเห็นพี่วิ่งได้เราอยากวิ่งได้เหมือนพี่เราไม่อิจฉาพี่แล้วเราก็วิ่งได้คนที่มี growth mindset จะไม่อิจฉาฆ่าคนอื่นแซงหน้าเราไปแต่ฉันอยากจะวิ่งให้ทันเขาให้ได้ฉันก็จะพยายามเรียนรู้ที่จะที่จะพัฒนาตัวเราให้ทับทันกับคนอื่นหรือล้ำหน้าคนอื่น สิ่งเหล่านี้มันเป็นนิยามความหมายคำว่า growth mindset growth mindset จะทำให้เราเข้าถึง ศักยภาพสูงสุดของตัวเราคนจำนวนหนึ่งไม่น้อยไม่รู้ว่าตัวเองเก่งอะไร และจริงๆไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองสามารถพัฒนาเรื่องอะไรบ้างจนกว่าถึงจุดจุดหนึ่งฉันคิดว่าฉันอยากจะพัฒนาและพอลองทำอ๋อฉันทำได้ ฉันอยากทำให้มันดีขึ้นฉันก็ทำให้มันดีขึ้นแล้วสุดท้ายศักยภาพของเราก็จะปรากฏออกมาขึ้นเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้แหละทำให้คนที่มี growth mindset กล้าแล้วก็มีแรงผลักดันที่จะทำเรื่อง ยากๆทำเรื่องใหม่ๆและถ้าทุกคนในโลกใบนี้เริ่มจากประเทศไทยเรา ถ้าทุกคนบุคลากรด้านสุขภาพก็ดีคนไทยทุกคนก็ดีถ้าทุกคนมี growth mindset อะไรจะเกิดขึ้นปัญหาสุขภาพที่ยากๆมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆเพราะมีการแก้ปัญหาและพร้อมที่จะสู้กับ พายุเจ็ดลูกที่จะนำสิ่งใหม่ๆเข้ามากับเราในอนาคตไม่ต้องกลัวกับมันเพราะต่อให้มันมามันนำปัญหามาเราก็จะมีใจที่จะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นเรารู้กระบวนการและกระบวนการทั้งหมดเริ่มต้นจากการสร้าง growth mindset ให้เกิดขึ้นในตัวเราแล้วก็เพื่อนๆของเราทีมงานของเรา งั้นผมอยากจะจบเพียงเท่านี้เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นชวนทุกคน growth mindset ไม่ใช่คำใหม่ ไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราแตะไม่ได้แต่จริงๆเป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวตนของเราแต่เราลืมมันไปแล้ว เมื่อเราโตขึ้นเราไม่กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆเราท้อแท้ในเรื่องที่ไม่ควรจะท้อแท้กลับมากลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง แล้วเราจะมี growth mindset กลับมาที่ตัวเราเพื่อสู้กับปัญหาสุขภาพต่อไปในอนาคตก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้วก็เริ่มสร้าง growth mindset ในตัวท่านเองไม่ใช่เพื่อตัวท่านคนเดียวเพื่อระบบบริการสุขภาพที่ดีขึ้นของประเทศไทยในอนาคตครับขอบคุณทุกท่านครับ